กับเราไง
แม้มันได้เองเราก็ต้องตรวจว่ามีไหมล่ะถ้าเราไม่ได้ดั่งใจเราทุกข์ เราก็ต้องล้างนะแม้เราได้ดั่งใจ ได้ดั่งใจเองนั่นแหละด้วยกุศลอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องตรวจว่าเฮ้ยเราถ้าไม่ได้ทุกข์ไหม เราก็ต้องถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่ทุกข์นะ มันต้องอย่างนี้เลยนะถ้าได้เราก็ไม่ทุกข์เอาโอเคไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ได้มีสุขใจที่ไม่ได้ดั่งใจ ใช่ไหมเราก็จะไม่มีทุกข์ใจที่เราได้ดั่งใจใช่ไหมเราก็ต้องซ้อนอีกไม่ต้องไปอยากได้สุขใจที่ได้ดั่งใจ เราก็จะไม่มีทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจแม้ไม่ได้เราก็ต้องไม่ทุกข์นะ นี่เราก็ได้ทั้งสองเลยใช่ไหม เราก็ไม่ทุกข์ทั้งสองสุขสบายใจทั้งสองเอาประโยชน์ได้ทั้งสอง ต้องฝึกอย่างนี้เลยเราจะเป็นเหลิงกับได้ดั่งใจโดยที่ไม่ล้างกิเลส เวลาเราจะล้างกิเลสวันที่เราได้ดั่งใจก็คือตรวจใจตัวเองว่าวันที่ไม่ได้อะ เรื่องเนี้ยถ้าเราไม่ได้เราทุกข์ไหม ถ้าทุกข์อยู่ขาดทุนอยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้ก็ไม่ทุกข์กำไร ไม่มีปัญหาละอันนี้ไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ได้ก็ไม่ทุกข์นี่กำไรอย่าให้มันเสียเวลาชีวิต ตั้งตรวจ ถ้าตรวจแล้วขยันขยันทำอันนี้เราจะพ้นทุกข์เร็ว เป็นที่พึ่งของตัวเองและผู้อื่นเร็ว ไม่ใช่นั้นนะเราช้า รอให้เขาเคี่ยนทำไม ใช่ไหม ไม่ต้องรอให้ กิเลสเคี่ยนไม่ต้องรอให้วิบากเคี่ยน เราเคี่ยนมันก่อนเคี่ยน ให้มันเคี่ยนเรากับเราเคี่ยนมันคนละเรื่องนะ เราเคี่ยนมันก่อน เคี่ยนกิเลสเลยเคี่ยนกิเลสเคี่ยนวิบากไปก่อน ใช้ปัญญาสลายมันก่อนดีที่สุดเลย อย่าช้าชีวิตอย่าช้าไม่มีประโยชน์ที่จะช้า ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะมันอยู่กับเราก็อยู่ตลอดนะแล้วมันแตกตัวไปเรื่อยๆด้วย แล้วมันขยันได้กลางวันกลางคืน มันไม่หยุดอาจารย์ถึงว่ามันขยันกว่าเรา จริงๆนะเรายังรู้เพียรรู้พักนะมันไม่พักเลยนะเพียรตลอด สอนอย่างนั้นแหละ ใช่ไหม เราก็เลิกอยากได้ถ้าเราฉันไม่ต้องไปอยากได้สุขใจฉันก็ไม่มีทุกข์ใจ ก็ขยันสอนเข้าไปขยันสอนขยันสอนมันก็ ไม่ทุกข์มันก็ดีกว่า ใช่ไหมไม่ทุกข์มันก็ดีกว่าทุกข์ แล้วมีอะไรดีกว่าไม่ทุกข์ก็ไม่มีใช่ไหม ไม่ทุกข์ก็ดีที่สุด เราก็สอนไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ยอม ใช่ไหม สุขก็ไม่มีใจได้แต่มลึกผิดทีก็ไม่มีใช่ไหมไม่เที่ยงไม่มีจริงไปอยากได้อย่างนั้นก็ทุกข์อย่างนั้นแหละใช่ไหม แต่กิเลสมันจะสอนกลับไง สอนกลับหัว ไอ้ที่เป็นโทษมันสอนว่าเป็นประโยชน์และที่เป็นประโยชน์มันสอนว่าเป็นโทษ แต่มันขยันขยันสอน เนี่ยสุขใจชอบใจมันสอนว่าเป็นประโยชน์นะ ทุกข์ใจไม่ชอบใจมันสอนว่าเป็นโทษ สอนอย่างนั้นนะแต่จริงๆเป็นโทษทั้งคู่ ทั้งคู่ถ้ายังเหลือมันอยู่ พอคุณเป็นโทษทั้งคู่แหละ สุขใจชอบใจทุกข์ใจไม่ชอบใจโทษทั้งคู่แหละไม่ต้องมีทั้งสองอย่าง เป็นประโยชน์ อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีปัญญาสอนตั้งแต่ขนาดหยาบไป หยาบหยาบหมายความว่ามันเป็นรูปธรรมชัดๆก็ให้เรียนรู้ประโยชน์เรียนรู้โทษไปจนละเอียดจนถึงจิต จนถึงวิบากดีร้าย พอถึงวิบากดีร้ายก็ต้องสอนขยันสอน กิเลสเป็นวิบากร้าย ไม่มีกิเลสเป็นวิบากดีจริงๆอันนี้ไม่เชื่อลองทำดูเลย มีกิเลสในสุขทุกข์หลอกไงเป็นวิบากร้าย ไม่มีสุขทุกข์หลอกเป็นวิบากดีไม่มีทุกข์เลยมีแต่ดีอย่างเดียวชั่วก็ไม่ทำทำแต่ดี เป็นวิบากดี มีแต่สุขสบายใจไร้กังวลเท่านั้น อย่างนี้เป็นต้น เราก็ต้องชัดเจนนะ ถ้าเราชัดเราขยันสอน แล้วมันเป็นอย่างนี้เวลาเราขยันสอนมันนะแรกๆเนี่ยมันเหมือนจะไม่ก้าวหน้านะมันน่ารำคาญเหมือนกันไม่เห็นจะลงเลยอาจารย์พูดก็พูดง่ายเราทำไม่เห็นง่ายเลยว่าไป อย่างเงี้ยแล้วเราก็ท้อนะ เราก็ท้อขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้วมันก็สอนให้เราท้อแล้วมันเก่ง โอ้ยกว่าอาจารย์จะพูดแล้วก็ทำง่ายมันก็ผ่านยากเหมือนพวกเราทั้งนั้นแหละ ผ่านมาเหมือนกันนะแต่เราฉลาดว่าอย่าไปเชื่อมันว่าต้องขี้เกียจอย่าไปเชื่อ ขยันสอนไปเรื่อยๆแล้วเราจะ สูงไม่รู้ตัวจริงๆนะ ขยันสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยวันหนึ่งมันฟังเรา ก็จะเจอเฮ้ยวันหนึ่งมันฟังเราเฮ้ยแต่ก่อนมันไม่ฟังเราเลย กดดันเราอย่างเดียวเลยนะวันหนึ่งมันฟังเรานะกิเลสฟังเราแล้วมันก็เริ่มหัวอ่อนดัดง่ายเริ่มแพ้เริ่มสลายไปเรื่อยๆเริ่มแพ้เริ่มอ่อนแรงไปเรื่อยๆแล้วมันอ่อนแรงแล้วมันเริ่มไม่เถียงเราแล้วมันเริ่มเถียงน้อยลงน้อยลงให้มันเริ่มอ่อนแรงเราเรียนรู้ว่าเราชนะขึ้นชนะขึ้นชนะขึ้น นั่นแหละเราก็โหเดินหน้าต่อเลยเดินหน้าต่อเลยเหมือนกับเราดูทักษิณก็เริ่มแพ้แล้วต่อ ก็เริ่มเห็นแล้วทำไปแล้วเริ่มเซแล้วอาจารย์เห็นเซตั้งแต่ออกมาแล้ว เห็นทักษิณเซตั้งแต่ออกมาแล้วลุยต่อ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  ซ้อนไปเรื่อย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 ก็ไปมา แล้วจริงจริง แล้วมันจะสลายไป มันสลายไปมันก็ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์เราก็สุขที่สุดเราจะอ่านอาการได้ อย่างเงี้ยขยันสอนมัน แล้วมันก็จะต้องมีวิบากที่เราจะต้องเจออยู่แล้วไง อย่างงี้มันต้องมีวิบากเจอกันรอบๆรอบๆอยู่แล้ว พระพุทธเจ้ายังต้องเจอเลยเจอรอบๆไอ้ที่มันขัดหูเนี่ย มันไม่ชอบใจไม่ถูกใจ มีคราวหนึ่งนะสงฆ์ก็ทะเลาะกันโอ้พระพุทธเจ้าอย่ามาเอาภาระเลยพะยะค่ะท่านจะไปไหนก็ไปเถอะพูดภาษาบ้านๆท่านจะไปไหนก็ไปเถอะพะยะค่ะข้าน้อยอย่าทะเลาะกัน นิมนต์ท่านไปที่สงบสงบ นู่นในป่านะพูดภาษาบ้านๆนิมนต์ท่านไปอยู่ในป่านั้นที่สงบสงบเลยข้าน้อยจะทะเลาะกันใช่ไหม พระพุทธเจ้ายังต้องมาเจอไอ้คำขัดหูไงนะโอ้โหระดับพระพุทธเจ้านะสงฆ์ยังไม่ฟังเลยนะ เวลาผีเข้านะ ถ้ากำลังเลิกอยากได้สุขใจที่เขาไม่ทะเลาะกัน ก็จะไม่มีทุกข์ใจที่เขาทะเลาะกัน เลิกอยากได้สุขใจที่เขาเคารพท่าน เคารพคำสอนของท่านนะทำตามคำสอนของท่านท่านก็ยังไม่ทุกข์ใจที่เขาไม่ทำตามคำสอนของท่านท่านก็สบาย แต่ท่านก็รู้เป็นวิบากท่านด้วย ก็ชดใช้ไปด้วย หมดวิบากก็โชคดีขึ้นด้วย ก็ไปเงี้ยวอย่างนี้มาทั้งนั้น
อ๋อ บางส่วนเขาไม่ได้
ก็ ไปอยู่กับลิงกับ ช้างไป ก็สบาย นี่เป็นต้น สุดท้ายพวกนั้นก็รับวิบากแล้วโอ้ยคนทำไม่ถูกกันยังไงก็ต้องรับวิบาก คนที่เอาแต่ใจตัวเองนะเชิญเถอะ เขากำลังสั่งสมวิบากร้ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ กิเลสก็โตขึ้นโตขึ้นวิบากร้ายก็โตขึ้นนะ พอวิบากเข้าไม่ได้ดั่งใจมันเป็นวิบากนะไอ้เป็นติดกิเลสมันเป็นวิบากร้าย กิเลสก็โตขึ้นด้วย เป็นวิบากร้ายด้วยพอวิบากร้ายออกฤทธิ์นะโอ้โห ทุกแรงเลย เนี่ยทุก ไม่มีอื่นจากนี้หรอกไม่ต้องไปริษยาคนได้ดั่งใจหรอกคนซวย ถ้าใครไม่บรรลุธรรมนะแล้วคุณได้ดั่งใจนะคุณซวย ซวย แต่บรรลุธรรมเสร็จได้ไม่ได้ก็ไม่มีซวยไม่มีทุกข์ พอได้ไม่ได้ก็ไม่ได้หลงสุขทุกข์หลอกก็สบาย แต่ถ้ายังไม่บรรลุนะเราได้ดั่งใจนะโอ้ไม่มีใครซวยเท่า คนได้ดั่งใจอีกแล้วในโลกใบนี้ นี่คือคนที่ซวยที่สุดกิเลสก็โตมากที่สุดวิบากร้ายก็แรงที่สุดในโลก ทรมาน ทรมาน ต้องทรมานทำไมใช่ไหม เราอย่าไปทรมานตัวเองอย่างนั้น เราจับหลักอันนี้ได้เนี่ยมันจะง่ายเลยนะสู้กับกิเลสมันจะเก่งขนาดไหนก็ง่าย เพราะอะไรเพราะเราไม่ใจร้อนไง ใจร้อนว่ามันจะลงตอนไหนแต่เรา เพียร เราไม่ขี้เกียจ เรารู้แล้วว่าต้องขยันอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังทำให้มากทำให้มาก คือขยันทำในสิ่งที่ถูกต้องทำให้มาก พิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสนี่แหละ ตั้งแต่หยาบไปจนถึงละเอียด ไตรลักษณ์ก็นี่แหละความไม่เที่ยงความไม่มีตัวตนความเป็นทุกข์ มันพาทุกข์ยังไงพาเกิดผลเสียยังไง ตั้งแต่รูปธรรมหยาบๆง่ายๆไปจนถึงละเอียด ไปจนถึงโอ้ คิดพูดทำตามกิเลส อยากได้สุขหลอกเนี่ยมัน ไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์มันเป็นวิบากร้าย เข้าใจให้ได้ทำความเข้าใจให้ได้ พิจารณาไปอย่างนั้นแหละแล้วก็เล่นๆสนุกสนุกด้วย น่าสนุกสนุกว่าอยู่ด้วยกันไปนี่แหละฉันก็พิจารณาเธอไปนี่แหละ อยู่ได้อยู่ไปอยู่ได้อยู่ไปอยู่ไปเลยอยู่ไปเลยฉันก็พิจารณาเธออยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อยู่ไปอยู่ได้เท่าไหร่ก็อยากอยู่เท่าไหร่ก็อยู่เราก็พิจารณาไปเรื่อยๆวันนี้ฉันทำได้เท่านี้เมื่อยแล้วพอแล้วนะเธอจะอยู่ก็อยู่เธอจะไปก็ไปช่างหัวเธอ วันหน้าฉันเอาใหม่ฝากไว้ก่อนวันหน้ามาอีกพิจารณาอีก หรือมีแรงอีกพิจารณาอีกอยู่งั้นน่ะ ถ้าจะลงไม่ลงช่างหัวเธอฉันจะพิจารณาเธออย่างนี้แล้ว นะก็พิจารณาไปหมดแรงพักยกก่อนพอก่อน เดี๋ยววันหน้ามาพิจารณาอีก เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นที่มันอ่อนมันสลาย กำลังมันจะอ่อนตัวลงแล้วมันจะสลายไปเรื่อยๆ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 มันสลายจริงๆนะ มันจะสลายตัวไปเรื่อยๆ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 แล้วเราจะเห็นอ๋อ วิธีชนะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราใจร้อนอยากให้มันลงเร็วๆเราพิจารณาเหมือนกันแต่ไม่กี่ทีเราก็เลิกเราขี้เกียจเนี่ย เราขี้เกียจทำครั้งเดียวเลิก เพราะเรามันไปเห็นตัวอย่างอ่ะเป็นวิบากมันไปเห็นตัวอย่างของเราที่ทำเร็วๆอ่ะไอ้ที่เราได้มาก่อนแล้วอ่ะ
ง่ายๆมันครั้งเดียวมันได้
ไอ้ที่เราได้มาก่อนแล้วมันก็เร็วใช่ไหมปื๊ดๆแต่จริงๆที่เราเร็วเราก็โหพิจารณาต้องไม่รู้กี่ทีแล้วกว่ามันจะลงอ่ะในชาติก่อนๆอ่ะ แต่พอมาชาตินี้มันก็ซัดไม่กี่ดอกแค่นั้นพวดพวดพวดไปเลยอ่ะ เราก็คิดว่าทุกตัวมันจะเหมือนกันไม่หรอกเจอตัวที่มัน ยังหนาๆอยู่นะยังดื้อๆอยู่เนี่ยมันไม่ได้เร็วอย่างนั้น นะมันก็จะช้า ช้าก็ให้เราเข้าใจตอนนั้นแหละถ้าเราเข้าใจเราจะสบายมากเลยไม่ใจร้อนแต่ขยันขยันพิจารณาโทษของมัน โอ้ยสุขสมใจไม่เที่ยงไม่มีจริงหรอกมันเป็นทุกข์เป็นวิบากร้าย นะ เสียพลังไปอยากได้สุขหลอกมันเป็นวิบากร้ายเป็นทุกข์ อยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์อย่างนั้นนะ ได้ก็ทุกข์ไม่ได้ก็ทุกข์ ใช่ไหมเพราะเรายังอยากได้อยู่งั้นนะได้ก็ทุกข์ไม่ได้ก็ทุกข์อย่างนั้นนะ ได้ก็เพิ่มทุกข์เข้าไปอีกเพิ่มกิเลสเข้าไปอีก ไม่ได้ก็ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจเห็นไหมมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็เสียพลังไปทำตามมันเสียพลังไปทำชั่วอยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องอีก โอ้ยก็เป็นทุกข์เดือดร้อน เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนผู้อื่น อย่างนี้เป็นต้น เราก็เข้าใจกับพิจารณาไปมากๆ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 ขยัน มันเหมือนกับจะไม่ได้อะไร เนี่ยมันหลอกเราแต่มันได้ มันเหมือนจะไม่ได้อะไรนะแต่มันได้แต่ จริงๆขยันไปเถอะเหมือนจะไม่ได้แต่ได้ จะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งเอ้า ทำไมมันไม่เก่งเหมือนเดิมทำไมมันไม่สู้เราเหมือนเดิมกิเลสทำไมกิเลสมันเฮ้ยมันไม่เก่งเว้ยแต่ก่อนมันเถียงเอาเถียงเอาทุกเอาทุกเอาเฮ้ยทำไมนี่มันเบาลงเบาลงเบาลงสุดท้ายเราคุมมาได้ตลอดเลย แม้เราคุมมาได้ตลอดมัน
เราสลายไปจนหมดอย่าคิดว่ามันจะไม่มา
นะเป็นสัญญามา เป็นความจำมา แต่เราเห็นเมื่อไหร่เราก็ใช้ปัญญาจัดการกับตาย เห็นเมื่อไหร่ก็ตาย แต่นานเข้านานเข้าเดี๋ยวก็มาอีกนั่นนะ มาแต่จริงๆมันแพ้เราตลอดกาลแล้ว ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ตายมาเมื่อไหร่ก็ตายเราพิจารณามันให้มันตายมันก็แพ้เราเรียบร้อย ขนาดพระพุทธเจ้าในมารสังยุตถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะตรัสรู้แล้วนะมันยังมาอย่างนั้นแหละ มากระซิบอย่างนั้นมาอย่างนั้น นะแต่มาเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นแหละมาเรารู้จักเธอแล้ว ก็รู้จักเธอว่าเป็นเธอเป็นไตรลักษณ์เธอไม่เที่ยงเธอไม่มีจริงเธอเป็นทุกข์ เธอเป็นวิบากร้าย คิดแบบเธอเป็นวิบากร้าย เท่านี้แหละมันก็สลายไปอีกแล้ว นานดีก็มาอีก มาอีกถ้าก็พิจารณาไปก็สลายไป อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็ต้องรู้อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ต้องไปรำคาญที่มันมามันจะมาตราบเราปรินิพพาน ขณะเราชนะแล้วยังมานะ แต่เราก็จะไม่ทำตามมันหรอกเพราะเรามีปัญญาแล้วว่าทำตามมันเป็นวิบากร้าย ไม่เป็นที่พึ่งของใคร ทำให้โลกได้รับวิบากร้าย เราจะไปคิดนะว่า คนเราเนี่ยนะ บางทีนะ โอ้ จะไปเสพอะไรดีล่ะแล้วแต่จะไปเสพเรื่องไหนเรื่องไหนเนี่ยอย่าไปคิดนะว่ามันจะไม่มีวิบากร้ายอย่าไปคิดว่ามันจะไม่เสื่อมนะ อย่าไปคิดว่าจะได้สิ่งนั้นตลอดนะถึงวันหนึ่งก็จะไม่ได้ คุณไปเสพอะไรคุณว่ามันเป็นสุขนี่นะ คุณอย่าคิดว่าคุณจะได้สิ่งนั้นไปตลอดแม้สิ่งนั้นจะซื่อสัตย์ต่อคุณก็ตามจะเป็นข้าวของที่คุณสามารถมีได้ตลอดถึงวันหนึ่ง ถ้าคุณเห็นว่าอันนั้นเป็นสุขคนอื่นเขาก็เห็นว่าเป็นสุขเหมือนกันถึงวันหนึ่งเขาจะแย่งคุณ แม้แต่คู่ครองเนี่ย คุณจะไปคิดว่าเขาจะอยู่กับคุณตลอดนะตอนนี้เขาจะรักคุณนะ ต่อให้เขารักคุณเลยเขารักคุณคุณรักเขานะ คุณรู้สึกเป็นสุขชั้นใดเดี๋ยวเขาก็คิดว่าโหได้ขนาดนี้ยังเป็นสุขเดี๋ยวได้คนนั้นคนนี้เพิ่มผมจะเป็นสุขอีก หรือไม่ต่อให้คนซื่อสัตย์เลยนะต่อกันเลยนะ คนอื่นก็รู้สึกว่าโหคุณอยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นสุขเขาก็อยากได้ เขาจะแย่งนะจะบอกให้ ระวังเถอะ นรกกินหัวเลย นะ ไม่ไปคิดเจ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นสุขเนี่ยมันโง่ นะ แล้วคนเขาก็แทนที่จะได้ประโยชน์จากเราใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม คนจะได้ประโยชน์จากเราเขาก็ไม่ได้แล้วเขาก็ ทำดีต่อกันไม่กี่คนนั่น ใช่ไหมแทนที่จะทำดีกับคนมากๆมากๆอย่างนี้เป็นต้นคนก็ไม่ค่อยไว้ใจนะถ้าเราไปติดยึดอยู่แบบนั้น